หนูไม่เอาคนมีแฟน จะควงแขนเพราะกลัวแฟนเจอ หนูไม่เอาไม่ต้อง
ตัดไปแล้ว
แต่มีเงิน
อะไร
อะลูก
หนูไปพลอยชกหนู
เราจะไปชุก
เพชรเพชรที่อยู่ตูเพชรอ่ะ
ไหน
นี่
นี่ไงหนูอย่าไปทำ
ทีละใบ
ที่ระบายนั่งดี นั่งดีแล้วยายทำผมให้ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยคนเนี้ย เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยเพิ่งได้ครึ่งข้างเดียวเองโอ้โห1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเนี่ย เพิ่งได้ข้างเดียวเองแป๊บนึงนะ
โอ้ย
เอามันเลอะนี่ไงมันเลอะยายก็เช็ดให้ไง
ที่แต่งนะพลอยแต่งหน้าอยู่เนี่ย
เอาแต่งทำไมเปื้อนจังเลย แต่งยังไง
อะไรอ่ะทำตาแป้งให้เพชรหน่อยโอ้ย
อย่าร้องไหลเจ้าก็ได้
ข้าก็ได้ ค่ะทำดูดิ
ทำดูสิสีฟ้าอยู่ไหนอะลูก
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
มันเป็นไงแบบนี้อ่ะ
สีฟ้า
เป็นแบบนี้น่ะ
เอ้าทำไมมีแต่สีเหลืองอะ งั้นหนูเอาสีเหลืองเนาะ
คน
ก็ช่องเธอ
ตอนนี้มีกระ
เสร็จแล้วค่ะน้องเพชรเสร็จแล้วน้องเพชรสวยไหมคะดูให้คุณยายดูให้สิ สุขสันต์วันเกิดละ
เจ๊ครับมันเกิดครับ
มาน้องเพชรมาทางนี้พี่พลอยนั่งต่อ
บอกก่อน
น่ารักสุดโอ้ย
เพชรก็ลงนี่ไหมคะ
ให้ลงไหนคะ
ลงไปดูนี่
อ้าวลงไปไหนโอ้ทำไมเหม็นน้ำลายจังดูก่อนดูก่อนก่อน หนูเอ้าถุงเท้าออกหมดเลยเหรอ
น้องถ่าย
ใครแต่งหน้าให้หนูอ่ะ ทำไมมันมีแต่น้ำลาย <laughs> ใครแต่งหน้าให้หนูคะ โอ้โหสวยมากทรงผมพี่พอน้องเพชรอ่ะ
เอ้า
น่ารัก
ใครทำอ่ะ
น้องเพชรนั่นแหละน้องเพชรเก็บเลย น้องเพชรเก็บให้ยายเลยเดี๋ยวนี้เลย ใครทำอ่ะ มีแต่พวกหนูสองคนนั่นแหละมาพี่พลอยหันหลังมา ต่อไปพี่พลอย
พี่พลอยหันหน้ามานี่
หันหน้ามานี่พี่พลอย
หันหน้ามานี่ก็โดนแน่
เดี๋ยวก็โดน
นี่
มันก็โดนแน่วันนี้เราจะไปที่ไหนนะคะ
ไปเซเว่นกันเถอะ
อ๋อแม่จะพาไปเซเว่นเหรอ
ที่จะพาไป
ตอนนี้แม่อาบน้ำอยู่ใช่ไหมคะ
วัน
แม่แปรงฟันไหม
โอ้เยอะอยู่เนี่ย
อะไรเยอะเดี๋ยวมันไม่ตรงอ่ะพี่พลอย พี่พลอยมันตรงๆหน่อย แป๊บนึง มันไม่ตรงเลยอ่ะ ให้ตรงๆก่อน ตรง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 มาลงมาลงมาลงตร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 งมัดไว้ก่อน โอเคนะคะนะคะ ออกมาจากแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลย คนมันโอเคนะคะนะคะ ออกมามาหากัน ก็อยากเจอ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้วันเกิดหนูหนูจะไปทำบุญที่โรงเรียนบ้านห้วยเตยนะคะ
ไม่ไป
ไปที่ไหนอะลูก ไปที่ไหนดี
ไปเซเว่น
อ๋อ ก็ไปเซเว่นก่อนแล้วค่อยไปไงคะ
ไม่หนูไม่ไปห้วยเตยหรอก
เอ้าทำไมอะลูก
หนูไม่รักพี่บีม
อ๋อหนูไม่รักพี่บีมอ๋อพี่บีมไม่รักหนูใช่ไหมอ้าวหนูไม่รักพี่โสเหรอ
ไม่
ไม่รักยีนางแล้วเหรอ
ไม่
ไม่รักตาฝนแล้วเหรอ
ไม่
ไม่รักทวดแล้วเหรอ
ไม่
เอ้าไม่รักทวดแล้ว เอาแล้วทำไมไม่รักทวดอ่ะ ต้องหนูต้องรักทวดสิลูก
หนูไปที่ไกลๆเลยนะ
นี่ไปไหน หนูต้องรักทวดเข้าใจไหม
แต่หนูอยากไปชีวิต
ได้ รอให้แม่อาบน้ำ เอาแล้วอันนี้หายไปไหนหมดอะลูก ไอ้ที่ปักกิ๊บมันเนี่ย เอาทำไมมันไม่มีอ่ะ
ไม่
ที่มันเป็นดาวอย่างนี้อะค่ะ อ๋อ ใส่งั้นก็ใส่ดาวนะ น้องเพชรใส่ดาวพี่พลอยใส่ดาวเนาะ มันมีแค่ดาว